สวัสดีค่ะ แก้มพาไปกินวันนี้มาเจอขนมจีนครูยาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ร้านของเราก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะทุกคนเป็นเส้นบายพาสนะคะ ของขอนแก่นนะคะ ฝั่งบ้านเป็ดนั่นเอง ร้านเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ทุกคนเป็นร้านเล็ก ๆนะคะ ดูเมนูของเขาราคาถูกมากๆนะคะ ตัวนี้แก้มจะมากินขนมจีนแล้วก็บุฟเฟ่ต์ผักนั่นเองนะคะ ในถาดนี้ก็คือผักที่เขาผักที่เขาจะยกมาให้เราถาดนี้ทั้งหมดเลยทุกคน อันนี้คือฟรีนะคะ น่ากินมากๆเลยเนาะน้ำก็มีบริการตัวเองด้วย หรือว่าเราจะซื้อมากินก็ได้ แบบนี้ค่ะหน้าตาที่เราสั่งมานะคะ จานละ สี่สิบ นะคะ วันนี้แก้มก็ชิมเป็นน้ำยาตีนไก่นั่นเองนะคะอยากจะบอกว่าบรรยากาศร้านนี้คือคนเยอะมากๆมาก็คือว่างที่นั่งที่เดียวเลยก็คือตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็โอเคนะถูกใจนะคะ นี่ก็กินไปเรื่อยๆเลยทุกคนคืออร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่เราก็แบบกินผักได้แบบสบายใจแบบนี้เลยนะคะ เขาจะยกมาให้เราแค่ครั้งเดียวนะคะ ทุกคนสำหรับผักนะคะ นี่อีกอันนึงเลยก็คือส้มตำนะคะ อยากจะบอกว่าร้านนี้ทำไมถึงทำส้มตำอร่อยมากเลยทุกคนไม่แปลกใจเลยที่คนเต็มร้านนะคะ เพราะว่าราคาเขาดีแล้วก็อาหารอร่อยด้วยนะคะ มีอาหารให้สั่งหลายอย่างด้วยแล้วก็ราคาถูกนะคะ อย่าลืมมากินนะคะ search ใน Google Map ว่าขนมจีนครูหยามาได้เลย